ลบความหม่นหมองจากสาวเมืองสาว ทุกความหม่นหมองถูกเธอล้างความในใจ
จะร้องไห้แล้ว
ขอบคุณความเจ็บทำให้อ้ายมีความสุขทำให้อ้ายนั่นเอทำทำทำให้อ้าย
อาจจะบ่ถ้าความบ่ครับให้ลองเลย
อ่ามันจะหน่อย
ถ้าถ้าเอาเอามาครับ
แม่พึ่งพร้อมไหม
พร้อมพร้อมเอา
ต้องต้องรอแม่พึ่งผมเด้
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ เป็นไงครับอาจารย์ครับ
โอ้
เห็นบรรยากาศแล้วเป็นไงครับผม
เมื่อนี้ครับต้องบอกเลยว่าบรรยากาศที่มันจะหาซื้อที่ไหนไม่ได้ครับแม่นว่าสิมีเอาเอาง่ายๆครับแม่นว่าเจ้าสิมีเงินเป็นหมื่นล้านแสนล้านหรือมีเงินเป็นล้านล้านหรือมีเงินเท่าใดก็ช่างสิบ่สามารถซื้อบรรยากาศแบบนี้ได้นะครับจะไม่สามารถที่จะทำให้บรรยากาศนี้เกิดขึ้นอยู่เฮือนเจ้าของหรืออยู่บ้านเจ้าของได้นะครับนอกเสียแต่จากว่าเจ้าสิมีโอกาสได้เดินทางมาตรงที่มันมีบรรยากาศแบบนี้นะครับบ่ว่าสิสมมุติว่าคือผู้บ่าวพูดนี่เนาะมีเงินเป็นแสนล้านหรือเป็นล้านล้านหรือเป็นเท่าใดก็ช่างครับสิบ่สามารถประดิษฐ์ประดอยบรรยากาศแบบนี้เกิดขึ้นได้โดยเฉพาะนะครับมาพ้อผู้คนมากมายหลากหลายนะครับมาพ้อเอ่อพี่น้องชนเผ่าโดยเฉพาะชนเผ่าตะโอยนะครับที่เพิ่นให้โอกาสให้เกียรติกับทีมงานของพวกเรามาพ้อนายบ้านมาพ้อทีมงานของบ่าวตุกมาพ้อทีมงานของน้องดีมาพ้อทีมงานบ่าวเอมาพ้อทีมงานของผู้ไทยดำหรือว่ามาพ้อทีมงานของไผหลายๆคนนะครับเฮ็ดให้มื้อนี้ครับเกิดความรู้สึกว่าอยากจะเขียนเพลงเพลงหนึ่งครับให้กับสาวชาวป่าคนหนึ่งนะครับที่ถึงแม้ว่าเธอจะอยู่ท่ามกลางป่าอยู่ท่ามกลางความบอกยังไงเนาะบ่มีอินเทอร์เน็ตนะครับบ่มีอินเทอร์เน็ตบ่มีความสะดวกสบายบ่มีน้ำประปาให้อาบบ่มีน้ำอุ่นให้อาบบ่มีแอร์ให้อยู่แต่ว่าเป็นแอร์ธรรมชาติทั้งหมดเลยครับความกว้างนี่ประมาณจะเป็นแสนๆล้านๆไร่นะครับคือแอร์ธรรมชาตินะครับตรงนี้ที่มีโอโซนเยอะมากเวลาอาบน้ำก็ต้องมาอาบอยู่สายน้ำเซละนองแห่งนี้นะครับเฮ็ดให้ผิวพรรณของสาวๆชนเผ่าตะโอยเนี่ยนะครับงดงามดังทองนะครับงามแบบธรรมชาติก็เลยเฮ็ดให้ผู้บ่าวผู้เนี่ยคิดอยากจะเล่าเรื่องคิดอยากจะเขียนเพลงให้กับน้องสาวคนหนึ่งนะครับโดยเฉพาะเธอเป็นคนที่บอกง่ายๆว่าสืบฮอยตาว่าฮอยปู่เป็นคนที่ขยันการงานเป็นคนที่ อาอายุเท่านี้นะครับสามารถตำหูกทอผ้าได้ชะงัดนะครับได้สวยสดสวยสดงดงามและก็ยังสามารถทำมาหากินอยู่ในสายน้ำเซละนองแห่งนี้จนเฮ็ดสามารถเลี้ยงชีพเจ้าของมาได้นะครับผู้บ่าวผู้ก็เลยจากที่เขียนเพลงเพลงนี้ให้กับน้องสาวคนนี้ครับน้องสาวคนนี้ชื่อว่าน้องธิดานะครับน้องธิดาซึ่งเป็นสาวชนเผ่าตะโอยนะครับถามว่าเธอสวยไหมสวยครับแต่สู้เมียผมไม่ได้
อุ้ย ว่าแล้ว
อันนี้ครอบครัวเจ้าของนะครับก็ความน่ารักครับของน้องธิดานะครับทำให้ผู้บ่าวผู้จะเขียนเพลงเพลงนี้ขึ้นมาเป็นผลงานเพลงที่ที่มอบให้พิเศษกับน้องธิดาเลยเพราะว่าวันนี้ครับน้องธิดาอยู่กับเราทั้งวันนะครับไปสอนได้แม่งเหนียวได้อ่าบ้านเฮาเอิ้นแม่งแม่งก่อน
นี่อะไรย่ำครับ
แม่งละงำอ่าไปเก็บกุ้งเก็บหอยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างครับโดยเฉพาะในบ้านมื้อนี้ครับเพิ่นไปตึกแหมาได้ปิ้งปลาอุ้ยปิ้งบักใหญ่ครับแซ่บหลายผู้บ่าวผู้ก็เลยเขียนเพลงเพลงหนึ่งขึ้นมานะครับชื่อเพลงว่าธิดาเซลานองครับ
ครับ
โอ้
เอาไปใกล้ๆ
โอ้ไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย
มันเป็นเรื่องเล่าของผู้บ่าวทั้งเมืองสารวันครับอันนี้ผู้บ่าวผู้ขออนุญาตยกเป็นตัวอย่างครับว่าผู้บ่าวทั้งเมืองสารวันครับเพิ่นอกหักจากผู้สาวสารวันมานะครับข้างฟากข้ามฟากมาทางเมืองสวรรค์มาข้ามแม่น้ำเซละนองแห่งนี้ครับมาพ้อผู้สาวชนเผ่าตะโอยนะครับและสาวชนเผ่าตะโอยนั่นชื่อธิดาครับอ่าผู้บ่าวผู้ขออนุญาตถ้าหากว่าตรงกับผู้บ่าวทางเมืองอ่าสารวันท่านใดก็ต้องขอประทานอภัยนะครับอันนี้คือเป็นการหยิบยกเรื่องเล่าซื่อๆเนาะ
เรื่องเรื่องไทยได้ป่ะครับ
เมืองไทย <laughs> อ่าสมมติว่าอยู่เมืองไทยเนาะอ่าสมมติอยู่เมืองเมืองไทยพอดีเพิ่นมาทางอ่าเพิ่นมาแถวสารวันเนาะผู้บ่าวผู้สิเขียนอ่าสิร้องอาจสิถือแม่บ่ถือแม่เด้อนะครับเพราะว่ามันเพิ่งเพิ่งเพิ่งเขียนเสร็จนะครับอ้ายหอบความเหงามาเซละนองลบความหม่นหมองจากสาวเมืองสารวันฐานะเป็นเหตุให้เฮาต้องพลากจากกันด้วยพ่อแม่เธอนั้นบอกบ่เอาลูกเคยคนจนมาพ้อผู้สาวชนเผ่าตะโอยเจ้าเอิ้นจะโดยชุ่มใจคลายความมองมนเธอชื่อธิดาสาวงามตะโอยหน้ามนหอยิ้มจิ้มใจเหลือล้นอายคนจรพร้อมใจละเมอเซละนองทำให้อายมีความสุข พาใจสองเฮาพันผูกสัญญาอ้ายมีเพียงเธอ สาวเผ่าตะโอย ชื่อธิดาอ้ายฮักเจ้า เด้อ ขอบใจหลายเด้อ ที่เธอก็มีใจให้ อ้ายหยุดความเหงาที่เซลานอ ทุกความหม่นหมอง ถูกเธอล้างความในใจ
จะร้องไห้แล้ว
ขอบคุณความเจ็บ ที่นำพามาพบขวัญใจ จากนี้หมดหัวใจอ้าย มอบให้เธอสาวงามตะโอ
ตบมือละแม่
เป็นยังไงครับพี่น้อง
เย
เอาแบบสดๆครับ
้
ม่วนแฮง
สดๆบ่รู้ว่า ถูกหรือผิด อันนี้ก็เดี๋ยวพี่น้องอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์นะ
ยอด
<chuckles>
เขียนจบก็ร้องให้ฟังเลยเนาะนะครับ
ขนลุก
เขียนจบลองลองเลยสุดยอดจาน
จบก็ร้องเลยบ่ฮู้ว่า
ขนลุกแฮง
สุดยอดครับ
อ่าต้องบันทึกไว้นำเด้อเพราะว่าผู้บ่าวผู้สิจื่อบ่ได้เลยเด้บัดนี้จื่อจื่อเมโลดี้จื่อทำนองบ่ได้แล้ว
<chuckles>
นะครับ อันนี้คือเขียนให้กับน้องธิดานะครับ
ขอบใจหลาย
ซึ่ง เป็นน้องสาวที่น่ารักมากนะครับ ที่อยู่กับเฮาทั้งมื้อทั้งเว็นเลย
สามขวา
นะครับ เพิ่นลงหาปูหาปลาหาเก็บกุ้งเก็บหอยมาสู่เฮากินนะครับ
ต้องสามขวา
ก็เลยตอบแทนความดีเพิ่นตอบแทนความน่ารักเพิ่นโดยผลงานเพลงนี้ครับชื่อว่าธิดาเซลานองครับ
ตบมือทำไม
ถ้า ถ้าถ้าถ้าจะขออีก
เพลง
ไม่ประกอบคลิปได้ไหมครับเมื่อ
แต่ละมือเพลง
ได้ครับ
กี้มันยังสะดุดอยู่
ใช่ครับ
นะครับ
อ่า
วันนี้อาจารย์รอบสองน่าจะน่าจะเต็ม
อืม
เมื่อกี้เมื่อกี้ซ้อมเมื่อกี้ซ้อมเดี๋ยวเอารอบท่อนจริง
เราเอา ครับเมื่อกี้ซ้อม
ไม่ได้เอาจริงบ่
อืม
เอาจริงครับผม
ครับผม
จริง
อ่า
ชื่อเพลงนี่ก็สุดยอดแล้วครับธิดาเซรานอง
อ่าเพลงเลยครับ
ธิดาเซลานองอ๋อเอาเอาเอาแบบเต็มเพลงเลยเนาะ
อืม ครับ
เต็มเพลงเลยครับเอายาวๆไปเด้อพี่น้องมานี่
ๆสวยยังนอน
อ่ะขออนุญาตนะวันนี้เนาะ
โทษนะครับ
เอาสวยงามสวยงาม
ยับๆขึ้น
ไกลเนี่ย
ตะโกนจิจิได้ปะ
มาแต่
เออ
อ้ายหอบความเหงา มาเซลานอง หอบความหม่นหมอง จากสาวเมืองสา ละวัน ฐานะเป็นเหตุ ให้เฮาต้องพลากจากกัน ด้วยพ่อแม่เจ้านั้น บอกบ่เอาลูกเคย คนจน มาพ้อผู้สาวชนเผ่าตะโอย เจ้าเอิ้นจะโดย ชุ่มใจคลายความมองมน เธอชื่อธิดา สาวชนเผ่าตะโอยหน้ามน หอยยิ้มจิ้มใจเหลือล้น อ้ายคนจรตอนใจละเมอ เซละนอง ทำให้อ้ายพอความสุข พาใจสองเฮาพันผูก สัญญาว่ามีเพียงเธอ สาวเผ่าตะโอยชื่อธิดาอ้ายฮักเจ้าเด้อ ขอบใจหลายเด้อ ที่เธอก็มีใจให้ อ้ายหยุดความเหงาที่เซละนอง ทุกความหม่นหมอง ถูกเธอล้างความในใจ ขอบคุณความเจ็บ ที่นำพามาพบขวัญใจ จากนี้หมดหัวใจอ้ายมอบให้เธอสาวงาม ตะโอ
ตบมือละแม่ โอ้ย
ยอดแต่ว่ากวาดก็จะพิษแน่
คักคักคัก
อาจารย์เล่าความรู้สึกแล้ว
เออ
ขนลุก
อยากอยากให้น้องลองพูดบ้างว่าเป็นยังไงบ้างเออรู้สึกยังไงที่ที่ได้รับ
อ่าความรู้สึกเป็นยังไง
รู้สึกแนวเลอ
บทเพลงแบบเนี้ยความรู้สึกที่ได้มาเจอพี่ๆครูบาอาจารย์ทุกท่านอ่ะรู้สึกหนูรู้สึกยังไงบ้างที่ได้
ดีใจแฮง
ครับ
ตื่นเต้นแฮง <laughs>
ครับอยากอยาก
เต้น
ที่ได้
ฟังอยากฟัง
โดย
ครับ
ไปฟังบทเพลงไปแล้วเป็นจังได อาจารย์เพิ่นแต่งให้ความรู้สึก
สิ่งหนึ่ง
ภูมิใจแฮง
ภูมิใจบ่
โดย
น้ำตาสิไหลบ่
โดย
ซึ้งเนาะ <chuckles>
ซึ้งเนาะ
เกิดมาบ่เคย
บ่เคยฟัง
โดย
บ่เคยได้ฟังเนาะ
โดยบ่เคยอะเห็นบ่เคยฮู้บ่เคยเห็นว่าคนฮักคนแพงหลายปานนี้
ครับ
อืม
แล้วเพลงเพลงนี้ถ้ามีโอกาสได้สานต่อถ้าอาจารย์ได้ร้องทำต่อเชื่อว่านางเอกก็คือหนู
โดย
อืม
หนูจะได้ไปเป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอเพลง คิดว่า น่าจะสานต่อเนาะอาจารย์เนาะถ้ามีโอกาสเนาะครับ
ได้ครับ ครับ ก็อยากจะทำให้เป็นเป็นเพลงที่คนทั้งโลกได้รับรู้ว่าพี่น้องชนเผ่าตะโอยเนี่ย ถึงแม้ว่าจะเป็นชนเผ่าเล็กๆครับ แต่ว่าความน่ารัก อ่าบอกง่ายๆเนาะอ่าเอาเอาเอาภาษาไทยบ่ค่อยเก่ง
อืม
อ่าความน่าฮัก ความแบบว่าความเคารพนอบน้อมที่มีต่อบรรพชนหรือบรรพบุรุษหรือว่าแขกไปไทยมานี่ครับ พี่น้องชนเผ่าตะโอยนี่น่ารักมาก นะครับ โดยเฉพาะน้องธิดาเนี่ยครับว่าทำไมผู้บ่าวผู้ถึงเลือกเขียนเพลงของธิดาทั้งๆที่น้องแก้วตาก็มานะครับ แต่รู้สึกว่า
เอียงหั่นนี่
เอ่อ
มันเป็นจังไดเป็นตากแดดบ่นี่
ความ บอกง่ายๆเนาะ ความโดดเด่นนะครับ ความโดดเด่นหรือว่าภาษาเว้านะครับ น้องแก้วตาจะไม่ค่อยพูดนะครับ ก็เลยเฮ็ดให้แบบว่าผู้บ่าวภูเวลาผู้บ่าวภูสัมผัสได้นะครับ ก็เลยมีความรู้สึกว่า สัมผัสได้ไม่ลึกซึ้งเท่ากับกับน้องธิดา แล้วก็คำว่าธิดาเนี่ยนะครับบ่แม่นว่าบ่แม่นว่าผู้ใดที่ผู้ใดก็สิชื่อธิดาได้นะครับ คนที่ชื่อธิดาต้องสวยนะครับ ต้องสวยแล้วก็น่ารักนะฮะอย่างเช่นน้องธิดา แล้วก็ตากล้องผมนะ <laughs> คนที่ชื่อธิดานี่บ่แม่นว่าผู้ใดก็ตั้งได้เดะนะครับ มันจะมันจะมีมันจะมีอิหยังที่พิเศษกว่าหมู่นะครับ โดยเฉพาะความน่ารักนะก็หวังว่าอยากจะต่ออยากจะสานต่อเพลงเพลงนี้นะครับธิดาเซลานองนะครับ อยากจะสานต่อเพลงนี้ให้ชาวโลกได้รู้ได้ได้เห็นว่ายังมีชนเผ่าชนเผ่าหนึ่งนะครับ ที่พี่น้องควรที่สิเข้ามาศึกษา ที่พี่น้องควรที่สิบอกง่ายๆเนาะควรที่สิให้ให้ชนเผ่าเนี่ยนะครับ ได้มีที่ที่ยืนที่ยิ่งใหญ่ที่สูงขึ้น ให้คนได้รู้จักมากขึ้น ให้คนได้มาได้มาศึกษาวิถีชีวิตต้นแบบของชนเผ่าหลายขึ้นนะครับ นี่คือความคิดของผู้บ่าวภูบ่ฮู้ว่าสิถูกหรือผิดนะครับ นะครับก็หวังอย่างยิ่งว่าเพลงเพลงนี้ก็คงจะเป็นเพลงที่เขียนสดๆขึ้นมา อาจจะมีคำถูกผิดอะไรก็ต้องอภัยคนที่เพิ่นเก่งเนาะนะครับ โดยเฉพาะกวีของเมืองลาวเรานะครับ ต้องขอประทานอภัยเพิ่นนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่ามันถูกต้องลองคอจั่งใดก็ช่วยกันส่งเสริมนะครับ ให้ชนเผ่าตะโอยของเรามีที่ยืนที่ยิ่งใหญ่ที่สูงที่สง่างามมากขึ้น
อ่า
ผมเชื่อว่าเอฟ
ไม่แล้ว
ซี ของบ่าวภูกับ เอฟ ซี เพิ่นได้เบิ่งเรื่องราว
นี่ก็คือบรรยากาศเนาะที่เราสิเมือแล้ว
ไอ้ตุ้มเสียไทย
แลกเฟซแลก LINE อะขอแหน่ <laughs> ขอแหน่ว่าซั้น
เดี๋ยวจะคนด่า
อืม อืม
จ้า
มิตรภาพ
เดินทางปลอดภัยฮะ
<laughs> คิดว่าสิขอได้คน <laughs>
บ๊ายบายสาวเบาตัวโอ้ยบ๊ายบาย
อยู่นี่บ่อยู่นี่บ่
อยู่นี่ล่ะสั่น
อยู่นี่แหละ
มาฮ้องมาฮ้องเพลงให้เด็กน้อยฟังนี่ละเดี๋ยวจะมาฮับเด้อ
เออ
อย่าเว้าหลายเด้อเมื่อวานนี่จนคิดในใจเอ้าผิดหยังวะ
<laughs>
ไม่ไปตบมือเลย ร้องทั้งมวลแต่ไม่ผู้ใดฟ้อน
โอเค
ขอบใจหลายๆเด้อน้องสาวเด้อ
แม่
ขอบใจเด้อ
เด้อพ่อเฒ่าเด้อ
เมื่อหน้ามาไม่มาใหม่เด้อ
เออมื้อหน้ามาใหม่อีก <laughs> โอเค